วันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะครับ ปกติแล้วน้องๆหลายคนอาจจะใช้วาที่เป็นแบบเป็นก้อนๆแล้วเหยียบเอานะครับ ซึ่ง ก็มีผมก็มีแบบนั้นผมก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่า ตัวนี้นี่พิเศษนิดนึงก็คือว่ามีโอกาสได้ไปเจอที่ร้านขายของมือสองร้านหนึ่งนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นพอดีแล้วก็ไปเจอมันซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วย แล้วก็เป็น signature ของ Stevie Salas นะครับ ซึ่งก็เป็นมือกีตาร์ยุค 80 ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ไปเจออยู่แบบดีใจมากเป็นของมือสองด้วยราคาก็ไม่แพง แล้วก็ สีสวยเหมาะสม แล้วมันก็จะทำหน้าที่แทนวาได้เลยนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากมีแค่ 2 ปุ่ม หมุนปรับเซตไปแล้วก็มันก็จะให้เสียงแบบสมมติว่าอย่างนี้เราไม่ได้ใช้มันครับ พอเราใช้เจ้าตัวม่วงนี้ปุ๊บ มันก็ให้เสียงที่น่ารำคาญใช้ได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็เอาไปอย่างผมก็เอาไปใช้ในเพลงผมบ้างเหมือนกัน มันก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่สนุกดีเหมือนกัน ต่างจากวาที่เราจะต้องมาใช้เท้าเป็นการควบคุมมันว่า เหยียบจังหวะไหน แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็คุณก็ปรับเลยเซตไปเลย ปุ๊บคุณก็เล่น riff แบบที่คุณอยากจะเล่นได้หมด แล้วมันก็ให้การตอบสนองที่ดีด้วยนะครับ คุณเล่นน้ำหนักเบาๆมันก็ ถือว่ามันก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะสีสันเป็นน้ำจิ้มที่เรานอกเหนือจากการที่เราเล่น กับเอฟเฟกต์ทั่วไปก็อาจจะมีไอ้พวกอย่างเงี้ย ติดไว้บ้างในบอร์ดเอฟเฟกต์ของคุณก็เพิ่มความสนุกสนานแก้เบื่อแล้วก็อาจจะเพิ่มความน่ารำคาญให้กับเพื่อนๆในวงได้ครับ
ว่าปัญหาเข้ามา เท่าไหร่